สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งบรรยากาศไหว้ครูนะครับ ไหว้เจ้าที่ไหว้ศาลเนาะ มื้อแรกครับพี่น้อง เด็กๆ แดนเซอร์ของเฮานะครับ เข้ามาบ้านพักทำการซ้อมมื้อแรกนะครับ มื้อแรกแหกหมานนะครับผม คุณพ่อวิทูล แม่จามรีนะครับ พาน้องๆ พาลูกๆ นะครับ มาไหว้เจ้าที่ไหว้ศาลประจำสำนักงานทีมงานคำผุนนะครับ ประจำสำนักงานประจำทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ตอนนี้แดนเซอร์ใหม่ แดนเซอร์เก่าครับ แดนเซอร์ใหม่ แดนเซอร์เก่ามาประจำครับ ปีนี้แดนเซอร์อยู่ประมาณที่เข้าบ้านพักตอนนี้ประมาณ 80 กว่าคนแล้วครับ คุณพ่อ พ่อเราก็รับอยู่ประมาณ 80 ประมาณ 100 นี่แหละครับ บ่เกินนี้ เพราะว่า
เอาแจกกันคนละดอกลูก คนละดอก คนละดอกก็ได้ครับ คนละดอกก็ได้ อย่าให้ถึกหลังกันเด้อลูก อย่าให้ถึกหลังกันเด้อ เอา ระวังถึกหลังกันเด้อลูก ระวังถึกหลังกันครับ ระวังถึกหลังกันครับ เอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะลูกเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 นำ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 นำ ผู้ใดสิดวงดีหรือดวงบ่ดีกะมื้อนี้เด้อ มื้อนี้กะเป็นมื้อวันที่ 16 นำเด้อ นั่นก็บอกว่า <laughs> อย่าไปจี้หลังกัน <laughs> อย่าไปจี้หลังกัน เดี๋ยวมันจะถืกกันลูก เดี๋ยวมันจะถืกกัน
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่
ยับออกจากกัน
บ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 3 อายุพ่อ 54 มีอีกบ่ <laughs> อ่ะ
นี่
ทุกคนนะลูกเด้อ เดี๋ยวเฮาตั้งนะโมนำกันนะครับ สามจบเด้อ
68 ปีครับ ตั้งนะโม
นำกันสามจบนะครับ
68 ปีคำผุนร่วมมิตร
68 เด้อ
เอากอลิ กอลิ เอากอลิมาเป็นคนนำด้วยลูก เร็วมา
ต้องเฮ็ดเสียงพวก
พ่อจำ พ่อจำกอลินี่แหละ เอา
พ่อจำนี่แหละ
กอลินำ โจ โจนำได้บ่เนี่ย โจน่ะ เอากอลิ เอา
พนมมือขึ้นนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สาธุ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง ข้าแต่อีพ่อคำผุนร่วมมิตร อีแม่สมภารผานคำ ข้าแต่เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ถือว่าเป็นมื้อฤกษ์ยามยามดี ถือว่าเป็นมื้อซ้อมมื้อแรก ให้คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย คุณทวด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ จงซอยปกป้องคุ้มครองรักษาลูกๆ ครอบครัวคำผุนร่วมมิตรสู่ผู้สู่คน ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้มีงานเข้ามาหลายๆ เด้อ สาธุ เอาอธิษฐานนะลูกเด้อ อธิษฐานนะครับ อยากได้หยังอธิษฐานครับ พุทธัง เดี๋ยวให้เสร็จจากนี้แล้ว เดี๋ยวพ่อขอถ่ายรูปหมู่อีกเทื่อหนึ่งเด้อลูกเด้อ อยู่หน้าบ้านก็ได้ เขาบ่ต้องไปอยู่โรงซ้อมก็ได้ อ๋อ มื้อนี้เป็นมื้อดีลูก มื้อนี้เป็นมื้อดีครับ วันที่ 16 นำ ก็สิมีคนหมานอยู่ล่ะพ่อว่า กอเล็ก กอเล็ก เดี๋ยวจัดแถวไว้ตรงหน้าบ้านได้เลย ง่ายๆ เลย มุมใหม่ มุมใหม่นะครับ มุมใหม่
เหยียบดอกไม้เด้อ หัวตะปู
อ๋อ ต้องกันตรงหน้าบ้านไปแล้ว
แดนเซอร์เฮาปีนี้อยู่ประมาณ 90 คนนะครับ ประมาณ 90 คน ที่รับอยู่ประมาณนี้นะครับ พอเรารับประมาณนี้ 90 คน
ที่บ้าน อ่ะ มา หน้าบ้านตรงนี้ลงมา
คำผุนร่วมมิตรก็อยู่ประมาณนี้ครับ ปีละ 80 ปีละ 90 80 90 นะครับ ที่เรา
ไหนสั่น
จัดรับแดนเซอร์นะครับ
แถวสอง ยังยอ เอามาลูกมา มาลูกมา สี่แถว สี่แถว สี่แถวครับ แถวละ 20 ก็ได้ครับ
เอา ไม่ไหน ไปไหน ไม่ไหนนี่
คุณแม่แดน แดนได้นะ คุณแม่เป็นแดนเด้อปีนี้
จะไม่จูดังอีดิว อีดิว
จะเป็นจูดังกูเนาะ โอ้ย ไปยังก็มาขออะไร เอาบุญหลายกว่าหมู่เนาะ
โอ้ย สูเอาแล้ว เอากูแล้ว ไอ้หมูไป ไอ้หมูแล้ว ศูนย์แล้วบาดนี้
หมานแท้ๆ มื้อแลงอ่ะ อีหลี
หมานแล้ว
หมาน
68 บ่
<laughs> เจอ 68 นั่นปะ
68
นั่นละ อัดไปหมานแล้ว <laughs> อีหลี เพิ่นบอกเลขได้น่ะ เอา จัดรถ
เสียบใส่บ่ยี่มองเสียบ
เอาลงนี่แหม่
เอาไปกระทั่งเลยที่
นี่ เสียบใส่ก็เสียบรถ
นี่เอาลงนี่ แม่แซกเนี่ยลงไหน
โอ้ย ประหยัด
พุ่นเดียว เหี้ยพุ่น เหี้ยน้ำตาลน้อยๆ พุ่น
นั่นละ
เสียบพุ่น
มาแล้วงวดมึงอ่ะ จัดเลยมื้อแลง 68 อะ โซวอเลย
เน็กเลย 500 คน
เน้นๆ
500 เลย
หารุ่นความบอยเข้าไป
ไอ้แถวที่สาม จังสี่เด้อ คือยังนักฟุตบอลนั่นแหละลูก เออ ใช่แล้ว โอ้โห สวยงามมาก เสื้อสี ไอ้แว่นดำ แว่นดำ เออ ถอดเสื้อ แว่นดำถอดเสื้อ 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 เอาตีเขา เอาช่างกล้อง ช่างกล้อง เน่ง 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 ช่างกล้อง โอ้ โอ้ ช่างกล้อง มา มา เสื้อเหลืองเรา ตรงกลาง ไป ทีมงานตรงกลางมา เออ โอเค
แดนเซอร์เขา
เห็นไหมครับ เห็นไหม ฟันด้วยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เอา หนึ่ง สอง สาม เฮ้ เอาเฮอีกหน่อย หนึ่ง สอง สาม มีอีกไหม มีท่าอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรารวมตัวกันที่โรงซ้อมนะคะ รับ จ้า เรื่องนี้จะเป็นถามอาตีบอกเพศกันเหรอ
สวัสดีค่ะ พิซซ่าบึ้งกา
อายุ อายุ
อายุ 28 ปีค่ะ
28 ว่าเฒ่า ไปเอาของก่อน
กระเป๋าฉีดหน้าก่อน
อย่ามาฉีดหน้า ของเพิ่นสิกล้าฉีดน้ำหัวปอดมันอยู่นี่
สวัสดีครับ พี่ก้าวสกลนครนะครับ อายุ 26 ปีครับ
มีเกียรติกล้วย
สวัสดีครับ เราชื่อพี่อ๊อฟนะครับ อายุ 32 ปีนะครับ
สิเอา 28 หรือ 32
32 ปีครับ มาจากสกลนครครับผม
ไม่เห็นเขา
สวัสดีค่ะ น้องปอค่ะ 16 ปีค่ะ จากบึงกาฬ
สวัสดีค่ะ ชื่อค่ะ อายุ 16
อีหยังก็ลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ อายุ 15 ปี มาจากสารคามค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเกมนะครับ อายุ 26 ปี มาจากอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับ
เป็นอะไร น้องเกมเป็นอะไรกับพี่เม่น เป็นอะไรกับพี่เม่น
ค่ะ ชื่อกันค่ะ อายุ 18 มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ส่งไปด้านหลังเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแซคครับ อายุ 28 ปี มาจากมหาสารคามครับ
สวัสดีครับ ชื่อกึ้งครับ อายุ 11 ปีครับ มาจากชัยภูมิครับ
อ้าย ไม่พูดด้วยกันหรอกลูก ขนาดแนะนำตัวสูยังย่านปานนี้เนาะ บัดยามเรียนไปสูคือบ่ย่าน สูคือแล่นใส่พุ่น มีกล้องนะคะ อย่าทำอะไรมั่วซั่วนะคะ ทุกที่มีกล้องนะลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อรัก อายุ 20 มาจากสารคามค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซีเกมนะคะ อายุ 16 ปี มาจากโคราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอมแปมค่ะ อายุ 20 มาจากสารคามค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนาเดียนะคะ มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องบอลนะครับ อายุ 19 ปี
เดี๋ยวอย่าฟ้าว สิเอาชื่อไหน บอลหรือบายัน
เปลี่ยนชื่อเลยเนาะ
จะเอาชื่ออะไร จะเอาชื่อบอลหรือชื่อบายัน
เรียกได้ทั้งสองชื่อครับ
เรียกได้ก็ไม่หันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่ มาจากอายุ 14 มาจากบึงกาฬค่ะ
สาวบึงกาฬคือหลายแท้ปี
ข่อยคืออยากอายแท้
บ่อยากอายเขาบ่จังซี่ดอก
ว่าไม่ได้ดีเด้ ผมตื่นเต้นนะ ผมเห็นคนหลาย ผมสี่จ้าเถื่อ
เขาให้แนะนำตัว
บอกเลยเนาะ บอกเลยเนาะ สวัสดีครับ ผมแขกครับผม อายุ 27 ปีครับผม ใช่แท้ครับผม ใช่แท้ ใช่แท้